บุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีทั้งการให้ทาน การรักษาศีล การร่วมอนุโมทนาบุญ เจริญสมาธิภาวนา แผ่เมตตาให้อภัยทาน อันเกิดจากการทำความดีต่างๆ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงใดก็ตาม หากบุญนั้นยังไม่ถึงตัวของข้าพเจ้า ขอบุญนั้นจงถึงตัวของข้าพเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 หลับตาสงบนิ่ง ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้า บุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีทั้งการให้ทาน การรักษาศีล การร่วมอนุโมทนาบุญ เจริญสมาธิภาวนา แผ่เมตตาให้อภัยทาน อันเกิดจากการทำความดีต่างๆ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงใดก็ตาม หากบุญนั้นยังไม่ถึงตัวของข้าพเจ้า ขอบุญนั้นจงถึงตัวของข้าพเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 หลับตาสงบนิ่ง ที่เป็นบาป ที่เป็นกรรม ที่ผิดศีล ผิดธรรม ผิดระเบียบ ผิดวินัย ผิดสัจจะ ผิดสัญญา ที่เกิดขึ้นแล้วด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา ด้วยราคะ โทสะ โมหะ ที่มาสิงจิต ขอให้ท่านทั้งหลายคิดผิด ทำผิด พูดผิด หลงผิด ทั้งที่เจตนาก็ตาม ไม่เจตนาก็ตาม ทั้งที่รู้เท่าถึงการณ์ก็ตาม รู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ตาม นับตั้งแต่อดีตชาติที่ผ่านมา และในปัจจุบันชาตินี้ ณ บัดนี้ข้าพเจ้านี้ขอยกโทษอโหสิกรรมและให้อภัย ด้วยดวงจิตดวงใจอย่างหมดจิตหมดใจในบาปเวรในบาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ที่ท่านทั้งหลายได้เคยล่วงเกินต่อข้าพเจ้าในภพนี้ก็ตาม ในภพภูมิอื่นก็ตาม ในภพภูมินี้ก็ตาม ในอดีตชาติก็ตาม ในปัจจุบันชาติก็ตาม ข้าพเจ้าจะไม่ขอมีเวร จะไม่ขอมีกรรม จะเลิกทานในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญ ขอขมากรรมสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ขอขมากรรม Buddho sādhu, dhammo sādhu, saṅgho sādhu. Buddho โหสิ ธัมโม อโหสิ สังโฆ อโหสิ สาธุ สาธุ อันว่าบาปทางกายทั้งหลายทั้งปวง อันว่าบาปทางวาจาทั้งหลายทั้งปวง อันว่าบาปทางใจทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพเจ้านี้ได้เคยประพฤติผิดล่วงเกินก่อกรรม ทำไม่ดีไว้ต่อคุณพระพุทธเจ้าก็ดี ต่อคุณพระธรรมเจ้าก็ดี ต่อคุณพระสงฆ์เจ้าก็ ทำให้ท่านทั้งหลายหนักอกหนักใจ เสียแรงกายเสียแรงใจ ที่ได้ให้ความรักความเมตตา อุตส่าห์พร่ำสอนด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ด้วยใจที่รักและกรุณาปราณี ที่เป็นบาป ที่เป็นกรรม ที่ผิดศีล ผิดธรรม ผิดระเบียบ ผิดวินัย ผิดสัจจะ ผิดสัญญา ที่เกิดขึ้นแล้วด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา คือราคะ โทสะ โมหะ ที่มาสิงจิต พาให้ข้าพเจ้านี้คิดผิดทำผิด พูดผิดหลงผิด ทั้งที่เจตนาก็ตาม ไม่ได้เจตนาก็ตาม ทั้งที่รู้เท่าถึงการก็ตาม รู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม นับตั้งแต่ในชาติที่ผ่านมา และในปัจจุบันชาตินี้ บัดนี้ข้าพเจ้าได้มีจิตสำนึกแล้วต่อบาปเวรบาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอน้อมกาย วาจา ใจ และบุญกุศลน้อยใหญ่เป็นเครื่องขอขมาลาโทษต่อท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้โปรดเมตตาอโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความไม่ประมาท เพื่อความเป็นสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญ